อ่านรัสเซียไม่ยากตอนที่ สิบห้า ตัว คา คา แค โค คู คี คา เค โค คิว คี ตัวคาออกเสียง ค ค เมื่อตัวคาอยู่กับสัญลักษณ์กำกับเสียงเบานะคะ เสียงจะเป็น คี คี คราวนี้เรามาดูเมื่อตัวคาผสมกับสระเสียงหนักนะคะ คาอา คา คาแอ แค คาโอ โค คาอู คู คาอึย คี นะคะ คราวนี้เรามาดูเมื่อผสมกับสระเสียงเบานะคะ คายา คา คาเย เค คาโย โค คายู คิว คาอี คี นะคะ อ่า ตัวคาเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นเสียงคอควายกับคอนกฮูกผสมกันนะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยคะจุ๋มจะเขียนแทนตัวคาด้วยฮอนกฮูกนะคะอ่าแต่ว่าเพื่อนๆรู้กันนะว่าคาอาเวลาจุ๋มเขียนฮอนกฮูกสระอาเนี่ยไม่ได้อ่านว่า ไม่ได้อ่านว่าฮานะคะ แต่ว่าอ่านว่าคานะคะอ่าโอเคค่ะ งั้นคลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๋มด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ